เราก็ต้องมีหน้าแต่ขยะที่น่ารู้ขยะกลางน้ำ
เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านในการดำเนินงานครั้งนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานวันทะเลโลกทุกปี จึงถูกระบุไว้ให้เป็นวันทะเลโลก หรือวันมหาสมุทรโลกความอุดมสมบูรณ์และสวยงามตราบจนชั่วโลกชั่วหลานนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือจุดประสงค์ของการ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Revitalization Collective Action for the Ocean รวมพลังฟื้นฟูกอบกู้มหาสมุทร อำเภอศรีราชาเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรวม
องค์กรต่างๆ โดยมีผู้เข้าร่วมงานจากหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดในหัวข้อสากลคือที่ใกล้เคียง และ สี่ ปล่อยพันธุ์กุ้งแชบ๊วยจำนวน สามแสน ตัว บัดนี้ใต้หัวข้อรวมพลังฟื้นฟูกอบกู้มหาสมุทรและได้ให้เกียรติร่วมกิจกรรมตามลำดับ
เราจะเห็นว่า ในวิกฤตมันก็มีโอกาส นะครับ ใน เราจะเห็นว่าตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเราผจญกับ โรคระบาด
ยินดีด้วยเป็นอย่างสูงนะคะ ท่านประธานในพิธีจะยังอยู่กับเราด้านบนเวทีขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกับบริษัท Capital Trading จำกัดนั่นเองขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สอง หนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะกับวันทะเลโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เส้นตาสัญลักษณ์ที่สวยงามก็จะวิ่งมารวมกันเป็นเครื่องหมายวันทะเลโลกนี้ อย่างที่ท่านประธานในพิธีได้กล่าวไว้แล้วว่าเราจะนำ
ได้เลยครับผู้ว่าเอาเลยไหมเดี๋ยวร้อน ข้างๆว่าเดี๋ยวหมุนมาพร้อมกันครับ
ในวันที่ แปด มิถุนายนเนี่ยเป็นวันทะเลโลก วันทะเลโลกหมายความว่าเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ดูแลทะเลและมหาสมุทรนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของคนทั่วโลกนะพันกว่าล้านคนนะครับ ให้ ทะเลมหาสมุทรเนี่ยมีความสมดุล มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสะอาด มีความปลอดภัย ทั้งในส่วนของการดูแลสัตว์ทะเล และในส่วนของการที่จะให้มนุษย์เนี่ยได้ใช้ประโยชน์ในทะเลและมหาสมุทรนะครับ วันนี้ก็เลยได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆขึ้นนะครับ โดยสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สองของจังหวัดชลบุรี นะครับ แล้วก็ร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งส่วนราชการต่างๆ ภาคเอกชน ภาคอาสาสมัครต่างๆนะครับ ก็มีกิจกรรมในเรื่องของการปล่อยสัตว์ทะเลนะฮะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยกุ้งแชบ๊วย หรือการปล่อยปูนะฮะ ปล่อยปูในทะเล แล้วก็มีการรณรงค์ในเรื่องของการเก็บขยะ นะฮะ ทั้งขยะผิวน้ำ ขยะใต้น้ำ ขยะในทะเล นะครับ ก็จะมีหน่วยอาสาสมัครต่างๆเนี่ยออกร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้ เพื่อทำให้ทะเลของ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีที่เราจัดกิจกรรมในที่แห่งนี้มีความสะอาด นะครับ จะได้ไม่เป็นภัยต่อสัตว์ทะเลในอนาคต